สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel แดง มิสทีน ฮะวันนี้อยู่ช่วง Red-Hot อีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มี Big Bike นะครับ มือ สอง จากคนรู้จักมานำเสนอทุกคนอีกแล้วนะครับ มาฝากขายอีกแล้ว วันนี้ก็ไม่ใช่รถคนอื่นคนไกลครับ ของน้องต่อนั่นเองช่อง T N T Rider ครับ กับเจ้า BMW S หนึ่งพัน R นะครับ ตัวนี้เป็นโฉมปี สองพันสิบเจ็ด ใช่ไหม สิบหก อ่า สิบหก นะครับ นะคุณหน้าคุณตากันดีเนาะกับเจ้าฉลามคันนี้นะครับ ถึงวันต้อง ลาจากแล้ว เพราะว่า เจ้าของรถมีภารกิจอื่นนะครับ ในชีวิตที่ต้องดำเนินต่อไปนะฮะ ก็เลยต้องมาปล่อยลูกรักคันนี้นะครับ เชื่อเลยว่าหลายคนที่ติดตามคลิปก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละ น้องเขารักษารถดีมากนะครับ รักรถมากนะฮะ ถ้าไม่เป็นจริงก็คงไม่ขายหรอกนะครับ ฉะนั้นรถคันนี้ประวัติดูไว้ที่ T N T Rider เลยครับ ไม่เคยล้มไม่เคยชน ไม่เคยถลอก ไม่เคยมีซ่อมล้มแปะเฉียวชนหนักแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูจากช่องก็น่าจะรู้นะฮะ เพราะตอนที่มันล้มตอนตอนที่มันชนเนี่ยมันขี่ เอ็น แม็กซ์ ถ้าใครจำได้นะ โอเค มาเข้าเรื่องกันดีกว่า วันนี้ก็นะครับ อย่างที่บอกว่าน้องต่อมาฝาก ช่องเรานะครับ ขายสำหรับเจ้าฉลามคันนี้ เดี๋ยวผมมาไล่ของแต่งให้ดูนะครับ เพราะว่าของแต่งเยอะมาก มาเป็นโพยเร็วนี้นะครับ อ่ะ เริ่มต้นกันก่อนที่กันสะบัด Öhlins ฮะ กันสะบัด Öhlins นี่ อาจจะมองยากนิดนึงนะทุกคน ส่องเข้าไปฮะ ส่องเข้าไป ตัวนี้ราคา หมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ อุดกระจก นี่ อุดกระจกของโยชิมุระฮะ แท้นะครับตัวนี้ สอง สามพันแปดร้อยห้าสิบ บาท สามพันแปดร้อยห้าสิบ โอ้ ไม่น่าเชื่อนะว่ามันจะแพงเนาะ อ่ะ ชิลครับ เมจิคอลฮะ ตัวนี้ฮะ เป็นสี smoke เนาะ แล้วก็มีคาร์บอน
อ่า เป็นที่จริงเป็นประหลอดแต่ว่า
เอาเป็นประหลอด
มันลอดมันลอกไง
เอามาลอก เป็นประหลอดนะฮะ อันนี้คือคาร์บอนแท้
คาร์บอนแท้
อ่า คาร์บอนแท้ บังโคลนหน้าก็เป็นคาร์บอนแท้ฮะ แปดพันห้าร้อย นะครับ ส่วนชิลลืมบอกราคานะ หมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับ ครอบเฟรมฮะ ครอบเฟรม ครอบเฟรมทั้งสองข้างเลยเนาะ ชิ้นนี้นะฮะ ยาวมาเลยนะครับ สองข้างซ้ายขวา หมื่นสามพัน บาทนะครับ กันล้มฮะ กันล้มล้อหน้าหลัง อันนี้เป็นงานของอะไร
คามุอิ
คามูอินะครับ กันล้มล้อหน้าหลังเลยนะครับ ล้อหน้าล้อหลังเลย สองพันห้าร้อย ตัวนี้นะฮะ กันล้มไลเทค เป็นตัวกลางเนาะ กันล้มกลางไลเทคครับ ห้าพันห้าร้อย ตัวนี้ กลาดแข้งห้าของ จี บี Racing ครับ ยอดนิยม เก้าพันเก้าร้อย ครับ ซ้ายขวาเนาะ ชุดนี้ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะฮะ นี่ซ้ายขวาเลยทุกคนเห็นไหมกันล้มไม่มีรอยเลยนะเนี่ยไม่มีรอยเคยใช้งานเลยนะไม่เคยล้มไม่เคยแปะเลยนะฮะนี้
เออตรงนี้ก็ได้
อ่า นี่แฮนด์ก็ไม่มีเกลี้ยงๆสะอาดเลยทุกคน spool ยกรถฮะไลเทคห้าร้อยห้าสิบครับ อันนี้นะใครไปก็พร้อมมาจอดโชว์ขึ้น stand ได้เลยนะฮะ Undertail เจ็ดพันห้าร้อย ครับ Undertail เป็นตัวนี้นะฮะ แท้ บี เอ็ม เลยป่ะ
ใช่
โหมีตา บี เอ็ม พร้อม
ไม่อันนี้ติด
อ๋อมาติดเอง
ที่จะมาไม่ไม่มี
อ่าแต่อันนี้คือของ บี เอ็ม แท้เลยเบิกศูนย์เลยฮะ
ใช่ครับ
เจ็ดพันห้าร้อย นะฮะอ่ะมาดูของใหญ่ของเราครับท่อ เอ อาร์ ฮะ Austin Racing ครับตัวนี้เป็น Full System เนาะ
ใช่
นะครับ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับเบิกใหม่มาเลยตัวนี้ นะฮะแล้วก็เป็น ใส่ด้วยคอ Akrapovic ใช่ไหม
ใช่
คอ Akrapovic ห้าหมื่นห้าพัน คือเท่ากับว่าปลายเนี่ย สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ใช่ไหมตอนเบิกมา
ใช่ครับ
แล้วก็คออีก ห้าหมื่นห้าพัน
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู
เท่ากับท่อใบนี้แสน
หนึ่งแสน
ท่อใบนี้แสนนะครับในที่สุดเมียมึงก็รู้ราคาสักที <laughs> ท่อแสนหนึ่งนะฮะ อาการลอยฝาน้ำมันฮะเจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วก็ กันรอยถังครับ Clever Wolf นะครับ หกพันเก้าร้อย แล้วก็อย่างสุดท้ายฮะกาดหม้อน้ำ เจ็ดพันห้าร้อย บาท นะครับรวมของแต่งคร่าวๆประมาณเท่าไหร่ต่อจำได้ไหมทั้งหมด
สองแสนนิดๆอ่ะ
มีสองแสนนะ ตุ่นมดตัวนี้คือแถมมาให้เหรอจากศูนย์เหรอ
มันมาจากศูนย์แล้วซื้อเบาะเอง
อ๋อ
เบาะเองสามหมื่นกว่าบาทบอกบอกกับพักเท้า
เบาะซ้อนนะนะ
ใช่
กับตัวพักเท้าอะสามหมื่นกว่าบาท
ใช่ครับ
แต่คือถ้ามาจากศูนย์มาจากสภาพนี้เลย
มาภาพ
มาท้ายแบบนี้เลยอ่าโอเค รถของกุญแจหน่อย รถวิ่งกี่โลละ
หมื่นแปด
หมื่นแปดพัน รถหนึ่งหมื่นแปดพันโล นะครับเช็คระยะครั้งล่าสุดเมื่อไหร่
เช็คตอนหมื่นสี่
หมื่นสี่เนาะแสดงวิ่งมาแล้วประมาณสี่พันโลเนาะหลังจากเช็คระยะล่าสุด
ใช่ อ่ะ
งี้ถ้า ขายจบราคานี้นี่ service ให้ไหมก่อนส่งมอบรถ แถมไหม
ก็
มาคุยกัน นะเดี๋ยวค่อยมาคุยกันเพราะว่า
คุยกันได้
มันวิ่งมาประมาณสี่พันโลแล้วนะครับยางอ่ะยางก็เป็นเปลี่ยนไหมเหรอไม่ใช่ยางเดิมไหมเหรอ
ยางดันลอป
อ๋อ Dunlop ตัวเดิมใช่ไหมหรือว่าไง เปลี่ยนดิตอนนั้นเปลี่ยนมาเนี่ย
อ่าเดิมๆมันแมทแลก
เออ นี่เป็น Dunlop ตัวยี่ห้ออะไรอะ Sport Max เหรอ เอสิบสี่
ตัวอัลฟา
อ่าเป็นตัวอัลฟาอืมตัวนี้คู่นึงแหละหมื่นสี่หมื่นห้านะ
สปอร์ตแม็กอัลฟาสิบสี่ หมื่นห้าเก้าร้อย
เออหมื่นห้าเก้าร้อยนี่คือเบิกใหม่นะยางเพิ่งเปลี่ยนเนี่ยจำได้อยู่ใช่ป่ะยางเพิ่งเปลี่ยนด้วยนะครับอ่ะ
ใช่
เลขไมล์ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมเมื่อกี้หมื่นแปดพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงรถกันว่าเป็นยังไงบ้างกับท่อ เอ อาร์ นะครับ
อ่ะ
อ่ะก็จะประมาณนี้
คันนี้คันนี้มีการปลด
หูแตก
ปลดคันเร่งมาจากศูนย์ บี เอ็ม ด้วย
ปลดคันเร่งหมายความว่าไง
ก็คือสามารถ rev ได้เลย เบิ้ลได้
อ๋อสามารถเบิ้ลได้ปกติจะเบิ้ลไม่ได้
ถ้าปกติมันเบิ้ลไม่ได้ต้องใส่เกียร์กับคลัตช์
อ๋อ อันนี้คือพูดง่ายๆคือทำคันเร่งมาแล้ว
ใช่
ปลดล็อกคันเร่งมาแล้วสามารถเบิ้ลได้
จากศูนย์นะ
อ๋อปกติคือจอดรถอย่างนี้แล้วเราไม่สามารถเบิ้ลเล่นได้ใช่ไหมโอเค อ่ะคันนี้นะฮะให้เจ้าของบอกราคาเลยดีกว่าคันนี้ต่อปล่อยอยู่เท่าไหร่
สี่เก้าเก้า
สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับใครที่สนใจราคานี้ก็ยังต่อรองได้อีกนะก็ลองโทรมาคุยกับเจ้าต่อดูนะครับเดี๋ยวผมจะลง contact ของผมแล้วก็ของต่อไว้ให้นะครับ โทรหาใครก็ได้ราคาเดียวกันนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าช่องเราไม่เน้นกำไรนะครับเน้นเอาของดีๆเอาสิ่งดีๆมาปล่อยต่อทุกคนมาบอกต่อทุกคนนะฮะกำไรไม่ใช่ปัญหาครับเงินไม่ใช่ปัญหานะตัวนี้ก็ทำประมาณครับ สำหรับใครที่สนใจนะก็ติดต่อตาม contact ที่ลงไว้ให้ได้เลยนะครับ รถรู้ประวัติอยู่แล้วสภาพดีการันตีได้เลยเอาไปขี่พร้อมหล่อแทบไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับนอกจากคุณจะไปใส่ปั๊มบนปั๊มคลัตช์ใหม่นะฮะโอเคสำหรับนี้ เรื่องราวโดยประมาณนะครับใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับมาไวไปไวนะช่องผมบอกเลยตอนนี้ขายรถ ลงปุ๊บไปปั๊บนะครับฉะนั้นใครที่สนใจ รีบทักมามาจำจองก่อนหรือจะซื้อยกไปพร้อมส่งได้เลยนะครับสำหรับวันนี้โอเคขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ